สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ลือหึ่งประชาธิปัตย์ลุ้นหนักอภิสิทธิ์รีเทิร์นมาดามเดียขึ้นแท่นหัวหน้าพรรคลูกพรรคประชาธิปัตย์ลุ้นกันหนักหนุนมาดามเดียอภิสิทธิ์ขึ้นแท่นหัวหน้าพรรคเดินหน้าการเมืองเหมาะสมยุคสมัย วันที่ 21 พฤษภาคม 2566 แหล่งข่าวระดับสูงจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดพัทลุงเปิดเผยว่าทางพรรคประชาธิปัตย์จะมีการประชุมใหญ่เพื่อเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคและหัวหน้าพรรค จากที่ประชาธิปัตย์ได้ว่าที่สสจากการเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นี้จำนวน 25 คน โดยได้พลาดเป้าตามที่วางไว้ส่งผลให้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แสดงความรับผิดชอบได้ลาออกและทำให้คณะกรรมการบริหารพรรคหมดสภาพตามไปด้วยระดับแกนนำสมาชิกพรรคและว่าที่สสประชาธิปัตย์ทางภาคใต้จำนวนหนึ่งมองว่า บุคลากรที่มีคุณภาพพอเหมาะสมกับการเมืองสมัยใหม่จะต้องเป็นบุคลากรรุ่นใหม่ที่สอดรับกัน และผู้ที่มีคุณสมบัติพร้อมน่าจะเป็นคือ นางสาววทันยาบุญนาคหรือมาดามเดียประธานคณะทำงานวัฒนกรรมทางการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ เป็นหัวหน้าพรรคแหล่งข่าวระบุ โดยว่าโดยจะสอดรับกับว่าที่สสคนรุ่นใหม่ของประชาธิปัตย์เป็นจำนวนมากจาก 25 คน ที่สอบผ่านการเลือกตั้งสส เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยนางสาววทันยาเป็นผู้หนึ่งที่ได้ร่วมทีมรณรงค์หาเสียงให้กับผู้สมัครสส นอกจากนี้สมาชิกพรรคหลายคน ยังระบุโดยว่า นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และอดีตนายกรัฐมนตรีก็เป็นเป้าหมายที่อาจจะมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วย แต่ถึงอย่างไรว่านายอภิสิทธิ์จะตอบรับหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ